สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภัสราครับ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวเอาละมาเจอกับพวกเราแบบนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารก็มีให้ได้ติดตามกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของหมูที่มันไม่หมูซะแล้ว
โอ้โหไม่ค่อยหมูเลยต้องควักกระเป๋าเพิ่มให้หมูมากขึ้นช่วงเนี้ย
โอ้ยก็หมูมันแพง
แพงมาก
โอ้โห
ปวดหัว
ถ้าหมูแพงมากนักก็ไปลงทุนกับอย่างอื่นสิ เอา เนี่ยโยนทิ้งขว้างๆอีกแล้วเราอุตส่าห์ปั้นให้
อะไรเหรอ เอาไปเอายังไงนะยังไงนะหมูมันแพงแล้วยังไงนะ
<laughs> เรื่องของหมูแพงครับทางภาครัฐเขามีวิธีการในการช่วยเหลือแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับล่าสุดนะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับได้ออกมาเปิดเผยวิธีเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์เนื้อหมูที่มีราคาแพงครับด้วยการออกโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนโดยจะขายเนื้อหมูในราคาไม่เกินกิโลกรัมละ130 บาทภายในสัปดาห์หน้าก็ต้องรอกันหน่อยนะ
ใช่และจุดแรกที่เขาจะขายนะคะเรียกว่าเป็นจุดทดลองแล้วกันที่หมู่บ้านสวนผึ้งซอยประเสริฐมนูกิจ29เขตลาดพร้าวกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อ
ทดลองที่จุดนี้ก่อน
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศให้มีตั้ง600จุดในเวลาไม่นานนี้ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่แต่ใช้คำว่าไม่นานนี้ทั้งยังมีการจัดโครงการอาหารจานด่วน
อืม อืม อืม
ร่วมกับตลาดสดต่างๆร้านธงฟ้าราคาประหยัดห้างสรรพสินค้าจำหน่ายอาหารในราคาถูกคำว่าถูกเนี่ยเท่าไหร่ดีนะ
อืม
30-40 บาทพอ
เอาล่ะ อันนี้ก็คือเป็นมาตรการเบื้องต้นแล้วกันที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนในตอนนี้ก็ต้องเข้าใจนะแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันมีผลกระทบมากๆเพราะว่าแต่ละเมนูในปัจจุบันก็ใช้หมูทั้งนั้นแหละ
เท่า ใช่ค่ะ ค่ะ มันก็แพงขึ้นแพงขึ้น
คุณผู้ชมครับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบอยากจะเป็นคนเล่าข่าวนะแล้วมาร่วมงานกับพวกเราก็สมัครกันได้
สมัครกันได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ไทยรัฐตามหาคอเล่า
คือเปิดมานานแล้ว <laughs> แล้วทีเนี้ยก็ยาวๆไปนะครับเปิดรับสมัครไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคุณสุภัสรานะ
อ้าวและใครที่จะสมัครได้บ้างอายุ20ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์
อืม
เล่าข่าวเลยเอาตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะแต่ว่าต้องไม่เกิน1นาทีนะอัปโหลดลง
ครับ
YouTube อัปโหลดลง TikTok แล้วก็ส่งลิงก์มาค่ะที่อีเมลของเราคอเล่าไทยรัฐ @thairath.tv ค่ะ
เอาแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสแกน QR Code หรือเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวี เรื่องต่อไปไม่อยากให้พลาดเลย
ไม่พลาดไม่พลาด
เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นควันหลงลอยกระทงแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับกระทงหรอกเกี่ยวกับเงาด้านหลังนั่นนะ
ไหนล่ะ
ดูดีๆคู่นี้เขาถ่ายรูปกันก็ยิ้มสวยยิ้มดีแต่ข้างหลังมันมีอะไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว เอาครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยทักทายเราได้นะครับช่วงบ่ายๆแบบนี้ไม่อยากให้มือว่างดูไปด้วยมือเนี่ยก็นั่งพิมพ์ไปด้วย
ใช่ค่ะ โอ้ บางทีมือว่างด้วยแล้วก็ง่วงด้วยฮะ
โอ้ยเดี๋ยว แหมตาลอยๆนึกว่าเบาหวานขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่มันง่วงไงกินข้าวแล้วมันก็ง่วงเอาหยิบโทรศัพท์มือถือมาดูข่าวกับเราแล้วก็ส่งไลน์มาคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีนมีข่าวดีน้องๆหนูๆ
มันง่วงใช่ไหมล่ะ ครับ
12-18 ปีในพื้นที่กรุงเทพมหานครไปฉีดกันได้แล้วและเป็นแบบ walk in ด้วยนะคะจะได้อะไรได้ไฟเซอร์ค่ะ22 พฤศจิกายนถึง 7 ธันวาคม บ่ายโมงตรงถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไหนๆก็พูดถึงน้องๆหนูๆไปดูความน่ารักของเด็กๆกันเลยนะครับได้สะบัดข่าวเด็ก
ค่ะ อู้ดีดี สะบัดข่าวเด็ก สะบัดข่าว
อ้าวมาแล้วมาแล้วโอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสุภัสราชอบมากเลยนะ
ดิฉันอยากเป็นดาว TikTok ค่ะ
โอ้โหแล้วดาว TikTok ต้องทำยังไงบ้าง
ดาว TikTok ดาว TikTok ส่วนมากเขาจะมาใส่เต้นกันสังเกตไหมโดยเฉพาะน้องๆหนูๆเขาบอกว่าแข่งกันใหญ่เลยและน้องคนนี้น่าจะติดอันดับต้นๆไปดูการสะบัดเอวหน่อยค่ะ
ครับ
มีกลองยาวก็ต้องมีวงมโหรี เหมือนกับเราที่หน้าตาดีก็ต้องมีอะไรที่มโหฬาร
โอ้โห วิถีดาว TikTok จริงๆ
มีกลองยาวก็ต้องมีวงมโหรี
จริง นี่ดูเอวดูเอว
นี่
เหมือนกับเราที่หน้าตาดีก็ต้องมีอะไรที่มโหฬาร
ดู
เดี๋ยวนะหันมามองด้วยนะ
<laughs> ผมชอบ
หันมามองด้วยนะดีไหมชอบไหมพ่อชอบไหมพ่อแบบเนี้ยน่ารักไหม
นี่
แต่เด็กทำอะไรก็น่ารัก
<laughs> จริงๆเนอะ
เต้นยังไงก็น่ารัก
อีกหนึ่งอย่างที่น่ารักของเด็กๆก็คือเวลาทำการบ้านแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่สอนการบ้าน
ค่ะ
สนุกสนุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาคุณพ่อสอนภาษาอังกฤษแหมเรียนกับคุณพ่อแบบนี้เกรด 4จะไปไหนล่ะลูกเอ้ย
พ่อนั่งฟัง3-4รอบแล้วพี่อ้อยภาษาเรียนออนไลน์ซื้อน้ำคู่นี่พ่อนี่เรียนมาก่อนภาษาอังกฤษนี่เบิ้งสิพาอ่านเอาอ่านให้ฟังก่อนนี่เอาอันใดผิดสิบอก
จ้า
จ้าโอเค
คราวนี้อ่านว่าอะไร
นั่น ตามตัวเลยนี่เห็นไหมจีตี
จีตี
จีตีเอา คำต่อไป
อิง
อิง
แฮด
แฮด
โกด
โกด
คำนี้อะไรอ่ะพ่อ
โอ้ยสัตว์เนี่ยที่เอาเขาเอาขนไปขายออกเสียงตามพ่อ
โอเค
โอเคนะสหีบสหีบสหีบ
ฮีบ
โอ้ อันคุณพ่อให้ถามแน่ยี่ห้อเกิบนั่นไนกี้สิให้อ่านนี่เก้บ่หลังจากนี้นะคือคุณพ่อให้ถามแน่
คุณพ่อเคลียร์กันดูเรื่องได้แต่คุณน่ะสุภัสราเมื่อกี้คุณพูดอะไร
โอ้ ไนกี้อ่ะไนกี้อ่ะถ้าให้คุณพ่ออ่านคุณพ่อคงอ่านยี่ห้อนิเก้เนาะถ้างั้นอ่ะ
โอ้โหก็อ่านงี้มาล่ะคิเต้คิเต้
ก็ได้อ่ะอยากอ่านอย่างนี้ก็ได้
แล้วเอาจริงๆมันอ่านว่าอะไร
ไคต์
อ๋อแล้วตัวนี้ล่ะชาฮีบชาฮีบเนี่ย
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ใจฮีบ
แล้วอ่านว่าอะไร
sheep
อ๋อชีพ
sheep
ชีพแปลว่า
แกะค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยเฮ้ยคุณภาษาอังกฤษได้นี่
พอได้
รอแสดงว่าถ้าถามอะไรไปตอบได้หมดเลยดิ
ได้พอได้ <laughs> ก็น่าจะได้นะ
งั้นอยากรู้
เออ
สีเหลือง
yellow
โอเคเก่ง
เออ
ได้ ไป
เอา
เนาะ
เดี๋ยวที่นัดกันมันยาวกว่านี้
เอาก็สีเหลืองได้แล้วไงสีเหลือง yellow
คุณไม่ส่องแสงให้ดิฉันเลยค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมจำได้แล้วมันมีนัดผลไม้
เออเอา
อ้าวสีเหลือง
yellow
อ้าวชมพู่
โอ้ย <laughs> อะไรวะ
เอ้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันต้อง mango ใช่ไหม
ไม่โอ้ยไปเถอะ ไปเถอะเอา
ไปดูเรื่องนี้เขาบอกว่าขวัญผวา
พอเถอะ เออ ค่ะ
ขวัญผวาเลยครับแต่เหตุการณ์เนี่ยขวัญผวาเพราะอะไรมันเร็วมากสั้นมากเพราะฉะนั้นไปดูครับ
อืม ค่ะ โอ้ยคุณครู
<laughs> นี่แหละครับ อุปสรรคของดาว TikTok
สกัดดาวรุ่ง
ดูดิคุณครูมาข้างหลังแล้วแว่นดำมาเลย
คุณครูคะ และหน้านิ่งมาด้วยนะ
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรไม้เลียวอยู่ตรงนี้แล้วไม้เลียว
โอ้ยคุณครูค่ะ
คือ แหมเอา มีโอกาสนะเอาเป็นช่วงพักเที่ยงไหมจะได้มีเวลานะ
อืม ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเข้าเรียนคุณครูได้เวลามาแล้ว
ครับ
อืม
อ่ะไปดูเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกครับโอ้โหดู โอ้ยขับรถออกไปเลย
โอ้ย เอา
เอาไงคุณตำรวจทำไงต้องตามล่าแล้วจะตามได้ไหมเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
ไม่ล่ะ คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกันก่อนแต่ว่ามันเป็นคลิปที่ดังมากคนทั่วโลกเขาดูเนี่ยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขารักสุนัขเห็นแล้วสะเทือนใจ
ค่ะ โอ้ จริงสะเทือนใจมาก
เป็นภาพของสุนัขพันธุ์พิทบูกำลังขย่ำสุนัขพันธุ์โกลเด้นเรียกได้ว่ากัดจมเขี้ยวมีสะบัดด้วยเอางี้ละกันใครที่เป็นคนรักสุนัข
ค่ะ
ฟังเราพูดก่อนแล้วกันนะส่วนภาพไม่ต้องดูก็ได้แต่เราจะให้ดูตอนนี้ก่อนนะฮะ
อืม
โอ้ยนี่ไงขนาดเราเองดูภาพอย่างนี้เรายังรู้สึกแบบโอ้โหสงสารโกลเด้นตัวนี้มากเลยอะเจอพิทบูตัวนี้มันงับไม่ปล่อยเลยครับแล้วมันสะบัดด้วยครับคนเขาพยายามเข้าไปช่วยนะก็โดนกัดไปด้วยครับ
อื ม จริง ใช่ใช่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคุณสุภัสรา
เกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเขาก็หาวิธีการช่วยนะเอาน้ำไปราดก็แล้วฉีดแอลกอฮอล์ตะโกนให้หยุดดึงเชือกบางคนไปตีบางคนไปกระทืบเจ้าพิษบูมันไม่เป็นผลนะมันยิ่งน่าคือลักษณะมันเหมือนยิ่งกัดให้แน่นกว่าเดิมอ่ะคุณ
อืม อืม โอ้ยิ่งตีมันยิ่งกัดแล้วยิ่งสะบัดโอ้โหแล้วดูเสียงของ พันโกลเด้นที่แบบร้องโหยหวนสิครับมันน่าสงสารจริงๆนะ ผู้หญิงคนนั้นนะครับที่ใส่เสื้อสีขาว ขอไปผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีเทามัดผมคนนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของของเจ้าพิทบูเนี่ยแหละเธอเองก็ตกใจไม่น้อยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ โอ้โหเหตุการณ์เนี่ยเขาว่ากันว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม64ที่ผ่านมานี่แหละครับแล้วมันกลายเป็นไวรัลเมื่อผู้ใช้
ค่ะ
TikTok รายหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้เมื่อวันก่อนครับ
โอ้เนี่ยเขาเป็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่บีบหัวใจมากแต่ก็มีบางคนนะคอมเมนต์อันนี้เป็นประโยชน์มาก
อืม อืม
เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงพิทบูเนี่ยจะรู้กันว่าถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เขาจะใช้เชือกที่จูงรัดมันมาน่ะ
อืม เออ
เอามารัดคอมัน
เออ
รัดให้ค่อนข้างแน่นนะเพื่อให้มันหายใจไม่ออกแล้วมันจะคายปากออกไง
เออ อ๋อ อ๋อเพื่อจะหายใจทางปากลักษณะแบบนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เหรอเอางี้ละกันคนที่เขามีความรู้เรื่องสุนัขพิทบูนะครับหรือใครเลี้ยงพิทบูแล้วมีวิธีการอะไรเงี้ย
อืม อ่า
คอมเมนต์มาบอกเราได้นะส่งมาทางช่องทาง
จริงค่ะ
LINE นะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เวลาที่เราเอาหมาเนี่ยไปจูงเที่ยวเล่นนะคะ
อืม อ่ะ
เอาขออนุญาตต่อด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้คนรักสุนัขใจสลายเกิดขึ้นที่นครปฐมค่ะ
เฮ้ย อืม
คนขับรถอยู่ตามท้องถนนนี่แหละเขาบอกว่าไปตามรถคันหนึ่งไงแล้วรถคันนี้แอบเอาลูกหมาทิ้งลงในถนน 2ตัวด้วยกันดูคลิปค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยลูกหมาโอ้ยมายังไงวะ ตายแน่ ตายไม่รอดแล้วเหยียบนะ มาไงวะ อุ้ย อะไรวะ รถชนตูดเลย
โอ้เห็นแล้วสะเทือนใจจริงๆครับ2ตัวเลยใช่ไหมคุณสุภัสราเท่าที่เราเห็นนี่ตัวแรกนะ
ใช่ ใช่ใช่โอ้ย
โอ้โห
นี่ตัวแรกเนี่ยน่าจะถูกรถเหยียบไปก็คือรถเก๋งคันที่แซงซ้ายออกไปนะคะแต่ทีนี้ตามไปเรื่อยๆเพราะว่าใช้ถนนเส้นเดียวกัน
อ่ะ
ทิ้งตัวที่สองลงมา
นั่นแหละครับ
โอ้ยเนี่ย
เนี่ยครับจังหวะตัวที่2นะครับเนี่ยรถคันนี้กระบะคันนี้แซงขึ้นมาแล้วแล้วก็โอ้โหปล่อยตัวที่2ลงมาอีก
ค่ะ เนี่ยพอตัวที่สองคันนี้เขาเบรกไว้ทันเลยนะเขาเบรกเลยนะแล้วค่อมเจ้าสุนัขตัวนี้เอาไว้แล้วก็ไปหยิบช่วยชีวิตมันขึ้นมา
คือต้องช่วยแล้วล่ะเอาไปดูพลเมืองดีคนนี้นะครับที่จอดรถลงไปช่วยก็คือนายอุดมศักดิ์ประเสริฐพลกรังนะครับอายุ
ค่ะ
33 ปีอาชีพค้าขายนั่นแหละครับเป็นชาวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเขาเล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากำลังขับรถอยู่บนถนนมาลัยแมนขาเข้านครปฐมนั่นแหละจะไปตลาดพอถึงสะพานคลองท่าสารบางปลาก็เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้ฮะจังหวะที่เห็นลูกสุนัขตัวที่2ตกลงมาอันนี้ตัวแรกนะภาพที่เห็นอยู่เนี่ยแต่ ตัวแรกอะช่วยไม่ได้เสียดายจริงๆเสียชีวิตโดนรถทับแต่เนี่ยตัวที่2ครับเขาเห็นแบบนี้แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้ารถเขาพอดีเขาเลยเบรกเลยเบรกแล้วก็ลงไปช่วยสุนัขตัวนี้โดยมีผู้หญิงที่ขับรถโตโยต้าวีออสคันหลังตามมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เปิดไฟขอทางเอาไว้ให้คือมีรถบังด้านหลังเอาไว้ให้เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยลงไปช่วยสุนัขตัวนี้ได้อย่างปลอดภัยครับ
ที่สองผมเบรกเลยครับเบรกแบบเบรกคล่อมหมาไว้เลยครับคล่อมแล้วก็คือมีรถคันหลังมาเขาเปิดไฟฉุกเฉินให้รถเก๋งครับวีออส ก็เป็นผู้หญิงขับมาครับก็ผมก็เลย ก็มุดเข้าไปเอาหมาใต้ท้องรถครับแล้วก็อุ้มขึ้นหน้ารถก็เปิดไฟพามากไปจอดหน้าตลาดครับ ก็แล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นนะตามมาที่หลังเขาถามว่าพี่เลี้ยงไหมผมบอกผมเลี้ยงไม่ได้ครับเขาก็เลยบอกงั้นหนูขอละกันเขาก็อุ้มไปเลยคือไม่ได้รู้จักกันในความแบบบ้านๆแบบผมนี้บอกโคตรเลวเลยครับจริง ครับรับไม่ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยมึงโยนมาได้ไงวะ คือแบบ ไม่น่ามีคนแบบนี้ครับ
เราเองก็ไม่ได้อยากจะไปปักปำอะไรแบบนี้นะเอางี้ถ้าคิดไปในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นประมาณว่าถ้าเป็นไปได้ไหมลูกสุนัขมันโดดออกมาเองอาจจะโซนกันโดนหลุดออกมา
หล่นลงมาจากกระบะ
ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมาก
เออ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 
ใช่ไหมเอางี้แล้วกันคนที่ขับรถคันนี้แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณมาแสดงตัวซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นกันแน่
ค่ะ ชี้แจงกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะคะ
เนาะ
โอ้เอาคลิปนี้เขาก็เอาไปโพสต์ไว้ในกลุ่มข่าวสารกำแพงแสนมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
เนาะ คุณผู้ชมครับที่จังหวัดตากโหเขาบอกว่าคุณตาคนนี้ดวงแข็งมาก
โอ้โหสะพานขาดค่ะที่ช่วงนี้น้ำมันเยอะเนาะน้ำตัดสะพานขาดเลยคุณตาขี่รถจักรยานยนต์ไปพุ่งลงไปในน้ำอะค่ะลึกตั้ง7 เมตรคุณตารอดค่ะ
เฮ้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งก็คือมืดแล้วอะเนาะเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบต.เชียงของเขารับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์ตกสะพาน
ครับ นี่ โอ้โหคุณสุภัสราดูสิ
มันลึกไหมล่ะ
ตกลงไปอย่างเงี้ย
ตกลงไปแบบนี้โอ้ยเขาก็ไปถึงจุดเกิดเหตุคอสะพานมันขาดค่ะมองลงไปด้านล่างเห็นแต่รถจักรยานยนต์
โอ้โห นี่เห็นไหม
นี่น่ะกับหมวกกันน็อกคนหาย
เอาแล้วตาไปไหน
เนี่ยใช้ไฟฉายตามหา
โอ้โหก็ส่องไปทั่วเลยสิ
ใช่ใช่
โอ้โหแล้วยังไงต่อรู้ไหม
ในขณะนั้น
กำลังค้นหาอยู่เจอครับเจอคุณตาครับ ตาเหม็งแซ่อั้งครับอายุ74ปีแกตะเกียกตะกายอยู่ข้างๆนั่นแหละครับแกบอกว่าโอ้นี่ ดีจังเลยมีคนมาเจอแล้ว
ไหนอะคุณตา
คุณตารอดแล้ว
ไหนอะ โอ้ยคุณตา
รอดปาฏิหาริย์ครับเขาบอกว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปในคลองเองแต่เอางี้
ค่ะ
เจอแล้วยังไงรู้ไหมแกบอกว่าสบายสบาย
อ่ะ จริงเหรอ
ไม่เป็นไร
จริง
นี่ แก
นี่คุณตา
นี่คือสภาพคนที่ตกลงไปนะ
ไม่เหมือนสภาพคุณตา
โอ้โหสภาพ
คุณตา
อายุ74ไม่เป็นอะไรเลยครับ ตาเหม็งแกเล่าว่าประมาณสัก 6:30 ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านญาติเพื่อกลับบ้านตัวเองนั่นแหละขี่มาคนเดียวนะพอมันถึงสะพานก็ขี่ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรมานะแต่ทีนี้
ค่ะ
ระยะ2 เมตรคอสะพานมันขาดแล้วมันมืด
อืม
แกมองไม่เห็นไง
พุ่งลงไปเลย
แล้วหายวับลงไปอย่างนั้นอ่ะเอาไปลองฟังแกเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยฮะ
ไม่เป็นไร
แล้วอ่ะ
จะเล่าให้ฟัง
อ่า
ไม่ได้มาแล้วโอ้โหไม่ทันก็กอดไปด้วยกันเลย
เออ
ตอนสติไม่ได้ขาดนะ
เออ
นึกว่าถ้ากูขาดสติกูก็ตายกอดไปด้วยกัน
เออ เออ
แล้วก็ เดินนี่มาน้ำมันลึกเดี๋ยวเราเกาะกิ่งไม้เนี่ย
อืม
เหตุการณ์เนี่ยกิ่งไม้เนี่ยไต่กิ่งไม้มา เนี่ย ไต่กิ่งไม้มาเนี่ยลูกค่อยๆไต่กิ่งไม้เนี่ยมันเนี่ยกิ่งไม้
ไหน ไต่กิ่งไม้เนี่ยขึ้นมา
ไต่กิ่งไม้ขึ้นมาทัดสะพานเนี่ย ไม่เป็นไร
เขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไอ้คืนนี้นะมัน
ไม่ได้เป็นไม่เป็น
พรุ่งนี้เช้าดิ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งไม่เป็นไร
โอ้โหนี่
โอ้ยคุณตา
ตกเองขึ้นเองนักเลงพอ
เออ
และจะขอไปส่งได้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปส่ง
กลับเองเอาแล้วมอไซค์อ่ะก็ปล่อยเดี๋ยวมันกลับเอง
<laughs> ไม่ใช่สิเดี๋ยวกู้ภัยเขาก็ช่วย
อ๋อเหรอ
เอาคุณตาแข็งแรงมาก
เฮ้ย จริงๆ
แต่ก็ต้องระมัดระวังและทีนี้เรื่องนี้มองย้อนไปถึงหน่วยงานในพื้นที่นะถ้าเกิดสะพานขาดแบบนี้ปักป้ายหน่อยไหมล่ะ
ใช่ไหมต้องมี
ปักป้ายบอกหน่อยนะ
จุดสังเกตให้ได้เห็นว่า
ใช่ใช่
มันชำรุดไม่สามารถขับผ่านไปได้
นั่นสิ
แล้วไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดเรื่องสลดมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแล้วเล่นๆแล้วล่ะ
จริงค่ะ อื
นะ
ม
ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ควันหลงลอยกระทง <laughs> หลายๆคนก็ไปลอยแล้วก็ถ่ายรูปก็ว่าไปชี้ผมทำไมไม่ต้องชี้ไปดูเรื่องนี้ฮะเรื่องนี้คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถ่ายรูปเอาไปลงโซเชียลสุดท้ายมีคนสังเกตเห็นว่าข้างหลัง
ไปแล้วก็ อ่ะ มีอะไรอ่ะ
มีเรื่องหลอนครับ
อืม เฮ้ยคุณ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เอาคุณดูข้างหลังสิ คือถ้าจะบอกว่าเป็นเงาแล้วก็มันมีความแปลกไง มันเป็นเงาที่แบบดูแบบ
มันไม่สมส่วนเหมือนเป็นเงาคนนะคุณ
เอาจริงดูไม่สมส่วนอ่ะคุณดูสิอ่ะเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนยืนแบบขังหลังค่อมๆอยู่อ่ะมันก็แปลก้นะเอ้าทีนี้เจ้าของคลิปเขาก็เชื่อว่ามันเป็นภาพติดวิญญาณมาปรากฏให้เห็นในคืนวันเพ็ญ
โอ เอานี่ อืม อืม
ลักษณะขอส่วนบุญหรือเปล่า
เออ
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เห็นนะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปอะค่ะบอกว่าเอ๊ะเป็นคนแก่ที่เขาก้มเก็บเหรียญหรือเปล่า
เออไปได้ไหม
มันมีเงาสะท้อนด้วยบางคนก็บอกว่าดูดีๆเขาไม่มีหัวไม่น่าจะเป็นคนบางคนก็บอกเหมือนกอลัมน์
อะไรนะ
มันก็กอลัมน์
ของรักของข้า กระทงรักของข้าข้าจะเอาไปไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ใช่ ใน The Lord of the Ring อ่ะแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไปคุณผู้ชมเห็นว่าเป็นอะไรคะเปิดพื้นที่ไลน์หน้าจอคุยกันค่ะ
อ๋อมันเป็นเรื่องที่ฟันธงยากจริงๆเรื่องการถ่ายรูปติดบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกตินะครับ
อ้าวไม่รู้ ค่ะ
มาดูเรื่องของการสร้างรายได้กันบ้างดีกว่า
โอ้หนุ่มสตูลค่ะเขาบอกว่าชวนญาติญาติมาสร้างรายได้เสริมทำข้าวหลามแต่ข้าวหลามเขามีความแตกต่างเขาบอกข้าวหลามของเขากินได้ทั้งวันเลยเอาไปดูค่ะ ดูสิ
เฮ้ยข้าวหลามหลากสี
สีสันสวยงามไหม
โอ้ย
น่ากินเนาะ
น่ากินฮะ
ที่บ้านเขานุ้ยค่ะตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลคนที่เป็นเจ้าของไอเดียข้าวหลามหลากสีสันชื่อว่าคุณสุรสิทธิ์พลาอาจค่ะเขาก็เล่าให้ฟังจริงๆเป็นครูตาดีกานะแล้วก็ทำสวนยางพาราเป็นหนึ่งในทีมปีนเขาเขาบอคะแต่ในช่วงหน้าฝนกรีดยางไม่ได้
ครับ
มันต้องหารายได้ได้สิแต่ในพื้นที่มีไผ่โป๊ะไงไผ่โป๊ะจำนวนมากอ้าวมาทำข้าวหลามขายสิญาติญาติจ๋าเขาก็เลยชวนมาทำเผาข้าวหลามอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกอย่างนี้คุณสุภัสราทำทั้งทีโลกต้องจำฮะจะธรรมดาไม่ได้แกเลยปิ๊งไอเดียครับทำข้าวหลามหลากสีมาซะเลย
จ้า
อย่างแรกสีขาว original
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมทั่วไป
ค่ะ
เปลี่ยนมั่งสีชมพูได้ไหม สีชมพูนี่จากอะไร
มาจากอะไรคะ
แก้วมังกร
อุ้ย
แล้วสีเหลืองล่ะ สีเหลืองจากฟักทอง
ค่ะ
โอ้แล้วสีม่วงล่ะ
อัญชันแน่ๆ
เก่ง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 อ้าวแล้วสีเขียวล่ะ
<laughs> ต้องใบเตยสิคะ
โอ้ยคุณเก่งอีกแล้วแต่สูตรนี้ครับจะเพิ่มเติมด้วยการผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ
อุ้ย
โอ้โหเป็นไงเคล็ดลับความอร่อย
อ๋อน่าทาน
และเขาใช้น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าด้วยนะ
ค่ะ
มันดีตรงนี้นี่แหละครับ
อ๋อ
อร่อยเข้มข้นเอาไปลอง ฟังเสียงของเจ้าของไอเดียหน่อยฮะ
ข้าวเหนียวหลามจริงๆก็กินธรรมดาก็ได้แล้วก็จะกินแบบไป กับน้ำแกงเนื้อคั่วเนื้อนะครับคั่วไก่หรือว่าจะเป็นกินกับนม น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำหวานพวกนี้ได้หมดหรือว่าจะกินกับกาแฟชาเย็นพวกนี้ได้หมดเพราะเป็นอาหารที่แบบกินตอนเช้าๆหรือว่าทานเล่นได้ตลอด ทั้งวันครับผม
ทานเล่นได้ตลอดเลย
ได้ทั้งวันเลย
กินได้ทั้งวันอะ
ได้ทั้งของคาวของหวาน
จริง
เอ้ยเอาเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเขาบอกว่าของเขาเนี่ยมันมีใบตองอ่อนม้วนเข้าไปด้วยนะในกระบอกไม้ไผ่ก่อนที่จะกรอกข้าวเหนียวต้องใส่ไส้ลงไปด้วยตามออเดอร์ใช่มะพร้าวอ่อนอันนี้ยอดฮิตที่สุดไส้ถั่วดำไส้ลูกเดือยในอนาคตเขาบอกเดี๋ยวมีจำปาดะกับทุเรียนด้วยแน่
เออ ใส่ไส้เหรอ อ่า เออ เฮ้ยจำปาดะกับทุเรียนอันนี้ผมไม่เคยทานจริงไส้ที่แบบว่าใส่ลงไปใน ข้าวหลามอย่างเงี้ย
มันต้องอร่อยเนาะ
เนาะเอ้าอย่างนี้ละกันอยากกินอยากลองสั่งจองล่วงหน้าไหมเขาบอกว่าเปิดรับออเดอร์นะครับเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ค่ะ เอา
ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ80 บาทเฉลี่ยก็ประมาณสัก3กระบอกก็ได้ตั้ง1โลแล้ว
ค่ะ
สั่งจองได้นะครับ Facebook ที่ชื่อว่าสุรสิทธิ์พลาอาจนะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์คุณโทรไปเลยเราขึ้นให้ละนี่หมายเลขโทรศัพท์นี่เลยจะเอากี่บ้องล่ะจัดได้หมดทุกบ้องอ่ะ
เอามาเลย เอามาเลย3บ้อง4บ้อง
เออ
5บ้อง
โอ้ย
<laughs> เยอะไปเหรอ
ชอบกินหลายบ้องในเราอ่ะ
<laughs>
อ้าวคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สุดระทึกนะครับเมื่อผู้ต้องสงสัยหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เอา ค่ะ
เดี๋ยวลงรถหน่อยขออนุญาตตรวจแป๊บนึงนะพี่นะ มีอะไรผิดกฎหมายไหมในรถเนี่ยมีปืนมีระเบิดไหม ลงรถหน่อยลงรถหน่อยขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึงตรวจตรงนี้นะพี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มึง ระวังระวัง เฮ้ยตาม
เนี่ย พอเจ้าหน้าที่เขาแสดงตัวขอตรวจค้นหน่อย
ค่ะ
เท่านั้นแหละครับคนขับรถกระบะคันนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องตรวจไม่ต้องตรวจ ม่วงม่วงม่วง ม่วงแน่นอน ก็เลย เหยียบไปอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย
เหยียบออกไปเลย
โอ้ยนี่อันตรายมากนะ
เจ้าหน้าที่ต้องตามนะ
ช็อตนี้นะ ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่นี่ตามนะตามยาวเลยจากบางพลีไปจับได้ที่บางปูอ้าวจากการตรวจสอบปัสสาวะ
โอ้โห
ไม่รอดคุณเป็นสีม่วง
นั่นไง
ตอนแรกตำรวจเขาสงสัยนะไอ้หนีขนาดนี้ขายหรือเปล่าแต่พอตรวจรถไปไม่มีเลยแต่มีอยู่ในตัวนั่นแหละเสพแค่นั้นเองก็เลยหนีค่ะ
เออ เอา ครับ เอออ้าวเนี่ยครับ อ่ะสุดท้ายนะครับเนี่ยฮะเป็นวินาทีที่จับตัวเอาไว้ได้นะครับ
จับตัวได้เรียบร้อยค่ะ
โอ้ อ่ะผู้ก่อเหตุเป็นพ่อค้าขายผลไม้นะ
ขายแตงโมขายแตงโม
ขายแตงโมใช่ไหมโอ้เนี่ยครับ
ใช่ แตงโมแตงโมแตงโม
สุดท้าย <laughs> ไม่รอดไม่รอดแต่เรื่องนี้ไม่ได้มาพูดกันขำๆเล่นๆนะเรื่องของยาเสพติดสุดท้ายยังไงก็ต้องโดนจับอยู่ดีนะครับ
ไม่รอดไม่รอด โดนอยู่ดีอ้าวทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของแก๊งหนุ่มๆเวลาเขาเจอสาวๆแม้กระทั่งเด็กเสิร์ฟแหมมีนิดนึงขอหยอดนิดนึงค่ะ
อืม
พี่ครับ มีตำปูปลาร้าไหม มีไก่ย่างไหม มีแฟนไหมมีแฟนไหม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
<laughs> เอ
<laughs> กิเมโนโตะเพลงนี้มันกำลังมานะกิเมโนโตะเนี่ย
อ เอามาเกโตเดมีเนโตคุณเคยไหมอย่างเงี้ยคุณเคยไปแซวเขาอย่างนี้ไหมี
อะ ม เหมือนกัน
เอามีเหมือนกันใช่ไหม
มีเรื่องเนี่ยถ้าพูดเรื่องนี้มีเรื่องแน่ ไม่อยากคุยไม่อยากพูดพอ
เพราะว่า
แต่ไปวิจารณ์เรื่องนี้โอ้โหผมบอกเลยนะบางทีก็ต้องไปแอบทรงแอบแซวบ้างแหละ
ว่า มีบ้างแต่น้องเขาก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ
เอาล่ะครับปิดท้ายด้วยครับด้วยภาพเค้กวันเกิดสุดน่าตกใจ
อุ้ย ยังไงคะ
แล้วก็ติดตามด้วยรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ยอยากเค้กเด้เนาะ แซ่บแท้เค้กเจซีไหม จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋ นี่กูสิกินลงบ่เนาะเค้กนี่เนาะก็เป็นดูจังซี่เนาะ เอ้ยอยากเค้กเด้เนาะ